สวัสดี สวัสดีครับ อยู่ผม ผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราใช้ท่าภาษาก่อนแล้วกัน โอ้หน้าแวนแจ็ค โอเค วิคอน ของ โอเค โอ้ ทำไมตาย
じゃあ
นี่
すぐに片付けさせてもらうとするよ。
ฟาดฟัน โอเค บอสนี่นะ คนอื่นต้องทำให้กลายเป็นเต็มมา สวนพงพาย พาวัต นี่ต้องใช้อันติหน่อยป่ะ โอเค ออกก็เลย
諦めないのが俺の魔法だ。
คิวไม่ตายของก็เลย
ほら
โอเค น็อกเอา สา โอเค โอเคชนะแล้ว เลเวลอัพ โอเค โอเคพวกเรามาถึงแล้วทำไปกันอาซากับซิโน่มาแล้ว นอนด้วยกัน ปีนด้วยกัน ปีนด้วยกัน จนมาถึงจุดยอดสูงสุด ซึ่งนั่นก็คือ โอเค
すっげえ、でっけ
โอ้โหใหญ่น่าดู
え。よっしゃ
เอาล่ะ ได้เวลาลงมือแล้ว
ー、やってみせるぜ。今行くぞ
เพราะว่านายจะความนะพอฉันมาแล้ว
待ってろよー。俺は
ฉันจะเป็น
魔法帝に
ฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์
なる。
อืม โอเค
魔法騎士団入団試験が待っている。
สิ่งที่เราพวกเขาอยู่คือการทดสอบเข้ากองอัศวินเวทมนต์
二人は大勢の並みいる強敵たちと競い合い、
ถ้าต้องการเข้าหน่วยอัศวินเวทมนต์พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แกร่ง
入団を勝ち取らねばならないのだ。
แกร่งคนแล้วคนเล่า เส้นทางมักมี โปรดแจ้งชื่อด้วย ยืนยัน ก่อนอื่นแจ้งชื่อแล้วก็ต้องชื่อเรา โอเค ยินต้อนรับนะมอนเซอร์ไวเวอร์ โอเค เออ คือหมายเลขสิบหนึ่งหกสามหัวสามสินะคนต่อไป ฉันชื่อยูโน่มาจากหมู่บ้านฮาน ยูโน่จากหมู่บ้านฮานสินะ แล้วกิมโมของเธอล่ะ โคเวอร์ซีแฉกงั้นเหรอ เอาล่ะ เธอคือหมายเลขหนึ่งหกสี่ถัดไป ผมฉันมาจากหมู่บ้านฮานเหมือนกับยูโน่ฉันชื่ออัสตาและนี่คือกิมโมของฉัน เออ ดูสภาพแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ น่าจะเหลือว่าไม่ใช่ นั่นไม่ใช่กิว นั่นใช่กิมมัวนะ อะไรนะ ต้องใช่สิ ก็ฉันดูให้ดีแล้วนี่นา เห็นไหม เห็นไหม ก็ได้ก็ได้ ช่วยถอยออกไปหน่อยนะ เธอคือหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบห้า เออ yes วู้ฮู้ อ่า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  มาโก้จากหมู่บ้านไร้ชื่อ ดูท่าทางกระตือรือร้นไม่เบาเลยนะ มีคนตั้งเยอะขนาดนั้น
緊張してきたぜ。
ก็ ชักตึงเครียดแล้วสิ นกพวกนี้มันนี่มันอะไรกัน
試験会場名物
แอสติโรลิ
アンチドリさ。
ของของขึ้นชื่อในการนกพวกนี้น่ะเหรอ
これが魔力が低いやつほど
ใครก็รู้ว่ามีพลังเวทต่ำเท่าไหร่ก็ยังยิ่งดึงดูดมากเท่านั้น
こいつらにたかられちまうらしいぜ。うぜえ。
ช่างเถอะ
おい、
เฮ้ดูสิ
あいつ、
เห็นหมอนั่นไหม
全く鳥が寄ってきてねえぞ。
แทบไม่มีนกเข้าใกล้เลย
さっきのあいつだ。
ใช่หมอนั่นไง
さっきの。
ใครเหรอ
ハージとかいう最果ての村出身なのに
คนที่มาจากหมู่บ้านห่างไกลที่มีชื่อว่าฮาร์ดไง
四つ葉のグリモワールを持ってやがった。
ก็ไม่รู้ว่าทำไงถึงได้กินโมโคเวอร์สีแฉกเนาะ
四つ葉？マジかよ。
เอ๊ะ ไม่มีทาง เออพวกเราคนใดคนหนึ่ง ถึงจะได้เป็นจากภาพยนตร์ตำนานของเราเริ่มต้นขึ้นได้ที่นั่นใช่ไหม เออเขาแค่พูดไปเรื่อยสินะ
半年間の俺の修行の成果見せて
เออฉันว่า นี่นะ เออทำไมน้องพวกนี้ถึงพยายามฆ่าฉันนะเนี่ย อะไรกันละนั่นน่าสงสาร เป็นการต้อนรับสู่เมืองใหญ่ที่ไม่ดีเลย ออกไปสิเฟ้ย เออ เออ
やっとどっか行った。
เออหยุดสักทีเออขอโทษที่ชน
殺すぞ小僧。
วอนหาที่ตายสินะเจ้าหนุ่มหมอนี่เป็นใครกัน สายตาน่ากลัว แวว ตาตะกอน้ำคอหนาไม่ใช่คนขอคอของจอมเวท ผู้มีฐานน่าดู ไม่ใช่คนรุ่นเดียวกันจริงๆไม่สิเดียวก่อนเนาะ อย่าไปตัดสินคนจากภายนอก เฟรนลี่เข้าไว้ เออนะ นะแกที่ผ่านมาลำบากขนาดไหนรู้ เตรียมใจตายไว้แล้วสินะ เอ๊ะในที่สุดก็หาเจอแล้วว่าทำอะไรอยู่ที่นี่ตรงนี้นั่น คือครับ ฮะกำลังจะจะฆ่าเจ้านี่ดูสิ เอ๊ะนั่นมัน ฟินลัวลูคาเคผู้ใช้เวทมนต์มิติที่หาได้ยาก เธอนี่น่ารักดีดีแฮะ แต่ว่าผู้หญิงจนเป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงาน ทางนั้นคือกอนดอน อาริปาผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์คำสาป แต่ว่าสื่อสารไม่ได้น่ากลัวชะมัด หยุดก่อนครับ หัวหน้าหน่วยอัศวิน วินจะเข้าเข้าสอบไม่ได้นะครับ แล้วทำไมถึงลงมาอยู่ในสนามสอบล่ะครับ ไปอึแล้วหลงทางนะ เดี๋ยวนะหัวหน้าหน่วยงั้นเหรอแปลว่าเขาคนนี้คือ สิบเก้าสิบเก้าแปด เทพแห่งการ ยามิสเคฮิโร่ เออคุณนับถอยหลังอะไรอยู่หรือครับ อายุขัยของแกไง ยามีหัวหน้าหน่วยกระทิงดำเหรอ อือหือสภาพหน่วยกระทิงกระทิงคนเถื่อนที่ทำแต่ เรื่องถอยพวกกระถอยพวกกระทิงดำน่ะเหรอ สมาชิกหน่วยเห็นว่ามีแต่แค่คนไม่เต็ม บาททั้งนั้น คนหนึ่งก็เอาแต่ จีบสาวอีกคนหนึ่งก็ไม่พูดไม่จา หวังว่าจะไม่ต้องเข้าไปอยู่กับหน่วยแบบนี้นะ เออ นี่ เดินมายุ่งกับคนไร้กา เขาให้เลย สามสองหนึ่ง อ่าการสอบจะเริ่มแล้ว ชื่อรอดตายไปแล้วเจ้าหนูเก็บชีวิตที่อุตส่าห์รอดมาได้ไว้ดีละ ไม่งั้นเจอข้าแน่ เอ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะ เออดันไปเจอกับอะไรเข้าแล้วเนี่ย อ่าอ่าหัวหน้าเป็นไรไหม โอเค เผชิญหน้าหัวหน้ายามีแห่งเก่งกระทิงดำโดยไม่รู้ดูหน้าตาเรือแบบนั้นเป็นฉันละไม่เอาตัวแน่ อ๋อ ยังไม่ได้แนะนำกันด้วยฉันชื่อ Yes Chicken เฮ้อฝากตัวด้วยนะฮือฮาอาอา อ๋อ ฉันชื่ออัสตายินดีรู้จัก อือหือคนใหญ่คนโตมาแล้วสิ
おお、
ฉันจะไม่พูดไม่จา
騎士団の団長が一堂に。
หัวหน้าหน่วย
魔法帝は
อัศวิน แล้วจากพัดเวทมนต์
魔法帝がわざわざ試験に来るわけないだろう。っていうか団長が揃うだけでも奇跡みたいなもんなんだぜ。
เขาไม่สนเรื่องเล็กการอย่างการสอบเข้าหรอก แค่หัวหน้าอัศวินมารวมตัวก็ถือว่าปาฏิหาริย์แล้ว
受験生の諸君、
เอาล่ะผู้เข้าสอบทุกคน
待たせたね。
ขอโทษที่ให้รอนาน
それではこれより
ได้เวลาแล้วการสอบเข้าเริ่มต้นบัดดี
魔法騎士団入団試験を始める。
นี้
ふっは、
ไม่เป็นไรขอน
大丈夫だってリラックス。ふっは、気にすんな、頑張れ。ふっは、
เออฉันว่า
次次。
มีแล้วต่อไปไป
うは、それでは
ถ้าอย่างนั้นต่อไป
次が最後の試験だ。実戦形式で行う。
จะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายยากที่สุดเตรียมพลังพวกเธอถูกแบ่งเป็นคู่ต่อสู้ต้องต่อสู้ซึ่งกันและกันใช้กีมือเพื่อโจมตีและป้องกันตัว
アスター、俺とやろうぜ。
ฮ่านายสู้กับฉันเธอ
おお、セッケー、こんなしょうもない俺と戦ってくれるんですかい？当たり前だろう。
โอ้เซเกฉันยอมสู้กับคุณไม่เอาไหนอย่างฉันเหรอ ฉันอยู่แล้วสิอ่ะอ่ะ แค่นี้ก็สวยสิ ยังไง เจอบอสอย่างผู้เข้าร่วมสอบสเกตบอลซา อ้าวถูกล็อกสินะ เป็นที่ต้องอุตส่าห์เราต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน มาสู้เต็มที่ไม่ต้องออกมือเลยตกลงไหม ฮืออ่ะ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  นายไม่ต้องพยายามก็ได้ น่าสมเพชชะมัดนายมันแค่หนูสกปรกที่มาอยู่ผิดที่นั่นแหละ พอฉันได้เข้าหน่วยอัศวิน ฉันจะไต่เต้าขึ้นไปแล้วดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่แสนสุขจะต้องสนุกมากแน่ๆ เอาล่ะ มาจบเรื่องกันเลยดีไหม นายจะได้กลับไปกองขยะชายแดนที่จากมาและใช้ชีวิตแบบพวกขี้แพ้ต่อไปไงล่ะ ก็สวยดีครับ ถ้างั้นก็เริ่มได้ ไม่เอามือกันแล้วนะ มาสู้กัน อัสตาฮือฮานี่ เริ่มมาก็ใช้ป้องกันเลยเหรอนี่ งั้น ต้องใช้อันติเท่านั้นถึงจะล้วงต่อเจ้านั้นได้
諦めないのが俺の魔法だ。ほら、
โอเค
よっしゃー、やったぜ。
level up ช่วยชนะ ยืนยัน
おう、
โอ้ถ้างั้นก็เอาแล้วนะ
んじゃあ行くぜ。
ถ้างั้นก็เอาแล้วนะ อืม โอเคเออนี่ นี่ บูมเออ
俺は
ฉันไม่เหมือนนะหรอกฉันไม่ได้เข้าหน่วยกระทรวงเพื่อใช้ความทรงจำที่ดีสักหน่อย
適当に頑張っていい思いをするために魔法騎士団に入るんじゃねえ。死に物狂いで
เพราะพ่อฉันไม่อยากเป็นทุกคน
魔法帝になるためだ。
ความเลยจะหักล่ะ แต่พอฉันเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ฉันถึงครั้ง
うーん、
อืมเวทมนต์สร้างละมั้ง
創世魔法ですかね。ありゃ、
นั่นมัน
魔力を使ってね
นั่นไม่ใช่ได้ มันนั่นไม่ได้ใช้พลังเวท
え。いや、使ってないんじゃなくて、
ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่สักทีเดียวหรอก มันเหมือน
魔力がねえ。
เขาไม่มีพลังเวทมากกว่า
それなのに、
แต่เขาบอกว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์
魔法帝になる。ねえ。妙なのが現れやがった。
เป็นคนแปลกโผล่มาซะแล้วสินะ อืม
確かユノ君
นายชื่ออะไรนะอ๋อยูโน่ใช่ไหม
だったね。君、対戦者が見つからないようだね。
นายคู่ นายหาคู่ต่อสู้ไม่เจอสินะ
僕が相手をしてあげようか。
ฉันเป็นคู่ต่อสู้เอาไหม
あれって、
เฮ้ยนั่นมันใช่ซาลิมไหมเนี่ย
サリムじゃないか。あの名門、ハプシャス家の。
ซาลิมแห่งตระกูลฮับบาส ชาลีแห่งตระกูลฮับบาส
四つ葉に選ばれたといっても、
ถึงบอกว่าถูกสี่แฉกเลือก
所詮君は貴族ではない。
แต่ แต่คนชั้นต่ำอย่างจากชายแดนแสดงว่าฐานะ
僕たち貴族、身分と力の差を教えてあげるよ。
กับพลัง นั่นคงเป็นขุนนางแท้ๆใช่ไหม
もちろん資産の差もね。
อ๋อ แน่นอนว่าฐานะก็คือด้วย อืม อืม
では始め。
งั้นก็เริ่มได้คนจากโซนคาบาสหรอก
と力の差を教えてあげるよ。
ชาลิมเดอะคาบาส โอเค ที่ต้องใช้อันติแรงๆหน่อยล่ะ โอเค
風間、はっ、
นี่คือ
砲弾の塔、はっ。
นี่คืออันติสุดแกร่งของยูโน่ โอ้โห ขนาดใช้พลัง เขานี่สายฟ้าเหรอ ถ้าอย่างนั้น เกี่ยวกันโชค ป้องกันลด
イカズチ魔法、雷神のライジングサリム。
เพิ่มพลังเลยนะ แล้วมีพ่นสายฟ้าด้วยแฮะ มีได้เท่าไหร่ โอเค
まだまだだな。
เลเวลสอง อืม เออ มอสรุปก็คือ สภาพไม่สวย
貴族のサリムが一瞬で。
ชาลิมคนนั้นจอดในพริบตา ไม่จริงใช่ไหม
以上で試験は終わりだ。
การสอบจบเท่านี้
それでは番号を呼ばれた受験生は前に出てきてくれ。
ผู้เข้าสอบที่ถูก เรียกหมายเลขให้ออกมาข้างหน้า
その受験生の入団を望む騎士団長が
หัวหน้าอัศวินยกมือขึ้นต้องการให้เธอเข้าร่วมหน่วยซึ่งแปลว่าเธอได้รับเลือก
挙手をする。挙手した団に入団するか否か、
แน่นอนว่าสามารถปฏิเสธได้ไม่ยาก
そして挙手した団が複数の場合に
กรณีที่หลายหน่วยยกมือ
どこの団を選ぶかは
เธอสามารถเลือกได้ว่าอย่างอิสระว่าเข้าหน่วยไหน
受験生の自由だ。
ただし、挙手する団がない場合、
แต่ว่าในกรณีไม่มีหน่วยไหนยกมือ
魔法騎士団へは入れない。
ก็แปลว่าไม่ได้มีอัศวินเวทมนต์
次、ひゃくろくじゅうよんばん。
ต่อไปหมายเลขหนึ่งหกสี่
はい。
คำ
ユノ。
ยูโน่
希望者は挙手を。
มีใครยกมือไหม
マジで
ไม่มีทาง
全団
ทุกหน่วยยกมือเนี่ยนะ
挙手。
魔法帝になるための
ต้องเลือกที่หน่วยที่ดีสุดเพื่อเรียนจากเวทมนต์
最善の道を行く。金色の夜明けだ。
ครับ
次、ひゃくろくじゅうごばん。
ต่อไปหมายเลขหนึ่งหกห้า
あ、次あいつか。
เจ้าหมามืดนี่นะ
希望者は挙手を。
มีใครยกมือไหม
ひゃくろくじゅうごばん、
เออหมายเลขหนึ่งหกห้า
挙手なし。
ไม่มีใครยกมือเลย
そりゃそうだわな。
มันก็แห้งล่ะ
ヤミさん。
คุณยามิ อืม อืม คุณยามิ โอ้โห พลังคลื่นรังสีสุดโหด อืม
魔力のないお前なんざ
คนที่ไม่มีพลังเวทอย่างแกไม่มีใครต้องการหรอก
誰も欲しがらねえ。お前さっき
เมื่อกี้แกบอกว่าเข้าร่วมการทดสอบเพราะอยากเป็นจักรพรรดิเวทมนต์สินะ
魔法帝目指してるとか言ってたな。今俺の目の前でもまだ
คนที่ไม่มีพลังเวทอย่างแกจะมายืนตรงหน้าฉัน
魔力のない文才で魔法帝になるとほざけるか。
ข้ากล้าพูดดีนี่ว่าจะเป็นจักรพรรดิอีกหรือเปล่า
俺はいつか
สักวันหนึ่งฉันจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ดู
魔法帝になってみせます。
เอออ่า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 
お前
แกนี่ตลกดีแฮะ
面白い。うちの団に来い。
มาสู้อยู่กับทิงดำสินะ เออ
ちなみにお前に拒否権はない。
เอ๊ะ แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเข้าใจไหม เอ๊ะ
黒の暴牛で
อยู่กับทิงแกต้องเจอดีแน่จนสะบัดสะบอมแน่เตรียมใจไว้เถอะ
クソボロになるほど散々な目に遭わせてやるから覚悟しろ。
เออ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 เอ๊ะ
そしていつか
แล้วสักวันหนึ่ง
魔法帝になってみせろ。
เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เหรอ อืม ครับ อืม มีนก นี่
俺を待たせるとはいい度胸だな。
นายกล้ามากนะที่ปล่อยให้ฉันรอแบบนี้เจ้าเด็กใหม่
行くぞフィンラル。
ไปกันเถอะฟิลัส
チース。
ครับ อืม เวทมนต์มิติ สินะ
もうなんすかあれ。
เออเออโหเทระเบิดนั่นมันอะไรกัน
魔力飛行ができねえんなら
ในเมื่อบินด้วยไม้กวาดไม่ได้
お前も何かしらの移動魔法でも覚えねえとな。
แกต้องหา จำเวทมนต์เคลื่อนย้ายบ้างนะ
あ、お前魔力ねえんだったな。
อ่าจริงสิแกไม่มีพลังเวทนี่นา อ่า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 เอ๊ะ
ほらよ。
เข้าไปเลยเหรอ ว้า อ่าเอ้ยอืม อืม โอเค โอ้ รังหน่วยกระทิงดำ บ้านหรูอลังการงานสร้าง ใหญ่ด้วย นี่คือหน่วยกระทิงที่นี่คือหน่วยกระทิงดำสินะ
黒の暴牛の。
どうだ、なかなか立派なもんだろう。
รังเราดูดีไหมใช่ไหมล่ะ
ボロボロですけどね。
ใช่เลยครับ ทางนี้ไปก็เป็นรังของฉันด้วย
ここで。
เออเออ
よーし、
เอาล่ะ
今日から黒の暴牛に入る
อาซาจากหมู่บ้านฮาร์
ハージの村出身
ที่จะเข้ากระทิงดำนี้ฉันขอความด้วยด้วยอาอาซา
アス
เอก เอา
ようこそ
นั่นแหละหน่วยเราหน่วยทีมหน่วยอัศวินเวทมนต์ที่ต่ำและโฉดที่สุดยินรับสู่หน่วยกระทิงดำ
最低最悪の魔法騎士団黒の暴牛へ。
อืมอาซาจากหมู่บ้านฮาร์ดครับ ตอนนี้เป็นสมาชิกหน่วยกระทิงดำ ฟินลัสช่วยแนะนำทุกคนให้ทีนะ ได้เลยครับ หัวหน้า อืม จะเริ่มจากใครดีนะ นายรู้จักกอร์ดอนจากวิปป้าแล้วสินะ คุยด้วยยากหน่อย แต่เขาก็เป็นคนดีนะ ต่อไปคือวาเนสซ่า เอโนเทกา ชอบหาเรื่องวิวาทเวลาเมาเป็นคนดีนะ ลักโวเทีย ถึงแม้เป็นคนบ้าต่อสู้แต่เป็นคนดี โกอัสเวเร รักน้องสาวมากเกินเบอร์ไปตั้งเกิดไปนิดแต่เป็นคนดีนะ คนนี้คือชามี่พาทิสัน นักกินตัวแม่เป็นคนดี ส่วนนี่เกรเกรฉันไม่ค่อยรู้จักมากเท่าไหร่แต่เป็นคนดีนะ เออ แล้วก็มีแม็กนาสวิง เหมือนนักเลงข้างถนนแต่เป็นคนดีนะ ส่วนฉันคือฟินลัส ขวัญใจสาวๆ และคนสุดท้ายท่านเป็นหัวหน้าผู้ไม่กลัวสิ่งใด และแห่งกระทิงดำหัวหน้ายามิเคชิโร่ ดีใจมากที่ได้อยู่ในทีมที่นี่ครับ คิดว่าจะเข้ากันได้ไหมนะเด็กใหม่ แน่นอนครับ เราต้องเข้ากันได้แน่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แกนี่ส่วนสูงกับระดับเสียงขัดแย้งกันสมัน เย้ หุบปากเจ้าเปียก ครับ ขอโทษครับ เอาล่ะ ไปสั่งสอนเจ้านี่หน่อย แต่อย่าถึงตายล่ะ เอ้ย ได้ยินหัวหน้าหรือยัง ครับ หัวหน้ายามิบอกไว้ให้สั่งสอนนาย ฉันจะลองมือกับเองนะ เจ้าเปียกบ้าน บ้านนอกท่าทางกระจอกอย่างแก แถมเป็นหมู่บ้านที่แทบจะไม่มีใครเคยได้ยินชื่อ แต่นายกลับมาได้เป็นสมาชิกใหม่ของกระทิงดำงั้นหรือ ไม่รู้เหรอหรอกว่าเจ้าเปียกพลังเวทอ่อนแออย่างแกน่ะประจบคุณยามิท่าไหน อยากได้เสื้อคลุมที่เป็นหลักฐานว่านายเป็นสมาชิกของหน่วยกระทิงดำอย่างเต็มหมายแล้วสิท่า เสื้อคลุมนั่นหน่วยอัศวิน เวทมนต์ของแท้เท่จริง แน่นอนว่าจะได้ไหมล่ะ ครับ ขอด้วยครับ งั้นหรืออยากได้ขนาดนั้นเชียวสินะ ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องทำให้แม็กนาสวิงบุรุษเหมือนบุรุษที่เป็นลูกน้องคนสนิทของคุณยามิยอมรับเสียก่อน มารับพิธีศีลล้างบาปในการเข้าร่วมกระทิงดำซะ โอเค
俺の攻撃魔法を
นายต้องหลีกป้องกันเวทมนต์ ถ้าทำแบบนี้นายก็ได้ผ่านและเป็นสมาชิกกระทิงดำอย่างเต็มตัว
俺ができたら晴れてお前も俺たち黒の暴牛の一員、このローブをくれてやる。
แล้วเสื้อให้เสื้อคลุมนี่ อืมโอเค
欲しい。ま、わかりました。
เข้าใจแล้วครับจะทำให้เต็มที่เลยครับหุบปากหน้า
頑張ります。
โอเค เห็นทีต้องใช้อันติหน่อยล่ะ ถ้าระดับ เวทพิเศษ โจมตีมา โอเค ยังมีอันติหรือ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โคตรด้วย โอเค งั้นต้องใช้อันติอีกรอบทางเราก็ใช้อันติเหมือนกัน นี่ ดูก็ต่อ
諦めないのが俺の魔法だ。ほら。
โอเค อืม ถือว่า อืม งั้นปิดฉากละ ปิดฉาก โอ้ อ่ะ ตายแน่
アスタの脳は直感的に悟った。
สมองของอัสตาตระหนักได้ด้วยความรู้สึก ป้องกันไม่ได้แน่
限界を知った時、
ตอนที่รู้ขีดจำกัดความคิดหยุดนิ่ง
思考は止まる。がしかし、
แต่ทว่า
体は諦めていなかった。
ร่างกายยังไม่ยอมตัดใจ
鍛え抜いた肉体の
ปฏิกิริยาได้ตอบตอนล่ำฝึกฝนมาอย่างดี
超反応。その、それが
สิ่งนั้นแหละคือบุกเบิกหนทางให้
活路を切り開いた。
โอ้ โอ้โห ตีด้วยเหมือนเบสบอล โอ้ บูม อืมโอ้ โหเว้ย แกทำอะไรนะพระเจ้าเปีย ฉันคลายเวทให้ทันเวลาเลยไม่เป็นไร อีกนิดเดียวเกือบตายแล้วเวทมนต์ของตัวเองซะแล้ว
よっしゃー、やったぜ。
ฟินิช ชัยชนะ อยู่ในมือเราแล้ว นะอัสตา อ๋อ แล้วเออ จริงแล้ว จริงแล้วสิ เรียกพลังเวทน้อย ผมน่ะ ไม่มีพลังเวทเลยสักนิดนะ เออน้ำนายไม่มีพลังเวทงั้นหรือ อย่างเท่เขายังเท่เข้าไปใหญ่เลย เข้าไปเลยนี่ ดูนายแล้วนายเป็นลูกผู้ชายดีนี่นา
はいはい。それよりもっとやることあるだろ。
เอาล่ะเอาล่ะ นะ เรายังต้องสะสางเรื่องนี้ต่อ
ほらよ、
เจ้านี่ เอานี่
てめえのだ。
ของนายนะ อัสตา โอ้ อืม
いらねえのか。
อะไรกัน ไม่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 เขาอยากได้
これが俺の。
เป็นของฉันแล้วจริง
ほら、羽織ってみなさいよ。
ๆอ้อลองเลยล่ะลองสวมเลยนี่
ついでに。
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
これでお前も
ทีนี้นายเป็นพวกเราอย่างทางการแล้ว
魔法騎士団
นายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของหน่วย
黒の暴牛の一員だな。
หน่วยกระทิงดำแล้วนะ เข้าใจแล้วครับ ดีใจที่ได้เข้าร่วมหน่วยนี้ครับ เย้
あれがもう一人の新入団員？
อืมนั่นคือเด็กใหม่อีกคนงั้นหรือ ฮึม
小虫ね。
มดปลวก โอเค ได้ตัวละครใหม่ จอมเวทคนใหม่เข้าร่วมกับคุณ
気安く話しかけないで。
Supporter เอส อาร์ จอมเวทคนใหม่ที่เข้าร่วมกับคุณ
男マグナ様の通りだ。
แม็กนา อืม วันนี้เราคงต้องจบไปกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Black clover M อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ